โอ้ยดีเพื่อนๆจ้าโอ้ยลูกใหญ่มาก ใหญ่ลูกใหญ่ ว้า โอ้ยเนาะโอ้ยตรงนี้ยิ่งเยอะ โอ้ยตรงนี้เยอะมากดู เพื่อนๆจ้า เก็บยังไงล่ะทีเนี้ยตะกร้าเต็มแล้วโอ้ย โอ้โห ลูกนี้เก็บไงโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่จ้ะ ดูเพื่อนจ้ะดู ดู ช่ำช่ำ อืมช่ำช่ำ ช่ำๆเยอะมากจ้ะ เนี่ย แถวนี้เยอะมากเนี่ยสองแถวเนี่ย สองแถวนี้เยอะมากเลยไม่มีคนมาเก็บดู Saosurin เก็บกองเลยจ้ะเนี่ยเพราะว่ามันเต็มแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย Saosurin เก็บกองแล้ว เยอะมากดู เพื่อนนั่งกินอยู่นะเพื่อนนั่งกินอยู่ ไทรา wo ist dein Korb? Komm hier. ดูเพื่อน Saosurin เพื่อน Saosurin ไทรากับเพื่อน นั่งเก็บไปกินไปจ้ะเพื่อนจ้า <laughs> เก็บไปกินไป เนาะอันนี้ Saosurin ก็นี่ นี่ เต็มเลย เพื่อนจ้านี่ เต็มตะกร้าแล้วต้องเก็บให้พูนๆจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ร่มรื่นด้วยร่มเย็นด้วยจ้ะ ตอนนี้บ่ายสองโมงครึ่งแล้วค่ะเพื่อนเนาะบ่ายสองโมงครึ่งแล้ว เก็บจ้ะเก็บจ้ะเก็บต่อ ลูกนี้ลูกใหญ่เพื่อนจ้ะ โอ้ยมืดมองไม่เห็นอีกแล้วเนาะ นี่ลูกใหญ่เนาะ นี่ลูกใหญ่ๆจ้า ลูกใหญ่ๆจ้าเพื่อนๆจ้าเนอะ มาเด้อมาเด้อหอมหวานฉ่ำเลยจ้ะเนาะ นี่ ลูกแดงๆลูกใหญ่ๆ บางทีมันอยู่ในเนี่ยเนี่ยเข้าอะไรนะเนี่ย ฟางน่ะเขาเอาฟางเออฟางมาใส่ไว้ใช่ไหม มันอยู่ใต้ฟางนะ บางทีลูกเน่าก็มีเยอะนะเราก็ไม่ต้องไปเก็บ ลูกใหญ่โอ้เนี่ยเพื่อนจ๋าเนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหมใหญ่ๆมันก็จะมีหนูมากัดกินอ่ะ เราก็เลือกเอาที่หนูไม่กัดกินอ่ะเนาะ บางคนก็มาเก็บเก็บแล้วเขาก็รีบไป เก็บแป๊บเดียวเขาก็เต็มตะกร้าเขาก็ไปจ้ะเขาไปทำเค้ก เค้กหน้าสตรอเบอรี่เนาะ นี่ เค้กหน้าสตรอเบอรี่จ้ะ อุ้ยลูกนี้สวยมากเก็บเก็บเก็บอืม เก็บไม่ถูก <laughs> เก็บไม่ถูก โอ้ยเนี่ย เพื่อนจ๋าโอ้ยดู นี่ก็โอ้ยเนาะเพื่อนเนาะ นี่เพื่อนจ๋าเนี่ยเห็นไหม ลูกนี้ลูกใหญ่ เพื่อนๆจ้า มาเก็บสตรอเบอรี่ด้วยจ้า ดู นี่ ลูกใหญ่ๆเนี่ยจ้า แดงๆ เยอะๆเนี่ยเต็มตะกร้าแล้วจ้าสองตะกร้าแล้วเก็บเต็มแล้วจ้านุ่น ดู ก็มาเก็บ นี่จ้ะ เทลาเล่น เก็บไปนั่งเก็บไปกินไปจ้ะเนาะ อ๋อนี่ เต็มสองตะกร้าแล้วนั่งก่อน <laughs> นั่งก่อนด้วยจ้ะ เก็บสตรอเบอรี่เด้อจ้าเพื่อนจ้าเนาะนี่ ลูกแดงแดง ลูกใหญ่ๆ หอมหวานมากจ้ะ เยอะมากจ้ะเนาะ นี่ อุ้ยลูกนี้ลูกใหญ่มากจ้ะ เต็มสองตะกร้าแล้วเด้อ เต็มสองตะกร้าแล้ว ทำไงดีโอ้ยทั้งเหยียบทั้ง